รักชาติ รักแผ่นดิน สพปมุกดาหาร ข้าพเจ้าในฐานะข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามุกดาหาร ขอปฏิญาณตนด้วยความสำนึกในพระคุณของแผ่นดินไทยว่า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนาและพระมหากษัตริย์
ศาสนาและพระมหากษัตริย์
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์
และจะยืนหยัดเคียงข้างแผ่นดินไทย
รุก โรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
จะแน่วแน่แก้ไข ใน สิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะพวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส จึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน
โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้ แม้ถูกย้อน
คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย